ใช้แปรงทาสีเก่า ทำการปัดขี้เถ้าออกจากเตา เพื่อเป็นการถนอมลิ้นเตา และป้องกันไม่ให้ลิ้นเตาแตก จากนั้นทำการก่อไฟ เมื่อไฟติดแล้วตั้งหม้อ แล้วนำเศษเทียนลงในหม้อ รอให้เศษเทียนละลาย เมื่อเศษเทียนละลายแล้วยกหม้อออกจากเตา ใช้สำลี จุ่มลงในน้ำเทียน ทำไปจนกว่าน้ำเทียนจะหมด เมื่อหมดแล้วปล่อยไว้ให้เย็น ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หรือจนกว่าจะแห้ง เมื่อแห้งแล้วนำเก็บ หรือจะนำไปใช้ก่อไฟเลยก็ได้ โดยสำหรับการก่อไฟเตาถ่าน ให้ทำการจุดไฟกับเชื้อจุดไฟที่ได้ทำไว้ เมื่อไฟติดแล้ววางลงในเตา จากนั้นก็สามารถนำถ่านลงได้เลย โดยการนำถ่านลงในเตา ให้นำถ่านวางที่รอบๆกองไฟก่อน แล้วค่อยวางถ่านทับที่ด้านบน เพื่อที่ว่าไฟจะได้ติดง่าย ติดเร็ว ติดแล้วควันน้อย ควันไม่เยอะ และสำหรับการก่อไฟเตาฟืนก็สามารถทำได้ โดยใช้แปรงเขี่ยขี้เถ้าออก จากนั้นจุดไฟ เมื่อไฟติดแล้ววางลงในเตา เสร็จแล้วก็สามารถนำฟืนลงเตาได้เลย โดยการนำฟืนลงเตา อย่าวางชิดกันจนเกินไป ให้มีระยะห่างระหว่างท่อนเล็กน้อย เพื่อที่ว่าไฟจะได้ติดง่าย ติดเร็ว ติดแล้วควันน้อย ควันไม่เยอะ ง่ายๆครับสำหรับวิธีก่อไฟเตาถ่าน และเตาฟืนอีกหนึ่งวิธี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ